คณะที่เจ็ดนะครับสิงหราชทีมเอนะครับ ดูงานนะครับ
ทีมงานเด็กวัดกระโจมครับ หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายไปแห่แหนมาแล้ว เขาไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ถ้าเป็นงานบุญของวัด
พิงไว้ก่อน
ขอให้บอก
นะธงพิงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกมาพิงไว้ก่อน
โอ้โห สวยงามครับนี่
พิงไว้ก่อน
เฮ้ยมัน ขายเบอร์อะไรนะ เบอร์อะไร
เบอร์ตะกร้อ
อันนี้สิงโตมึงมาขายบัตรตะกร้อ
เฮ้ยตะกร้อเขาเตะถึงตีห้าเลยเหรอ
เออตรงนู้นเออเอาเอาคุณพี่อุดหนุนหยอกหยอก
รับชมครับ สิงหราชทีมเอ อ่ะผมบอกเลยนะหัวเจ็ดทีมนี่สีกันไม่เหมือนกันเลย
อ่า สีไม่เหมือนกันเลย ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์วัชรา
เป็นไง
อุปถัมภ์
แต่ละคณะนี่หัวเยอะเก้าทีมอ่ะค่อยๆลงมาเออเดี๋ยวค่อยออกพร้อมกันนะครับ
นี่ เออ นี่สวยงามครับ
อ้าวชื่นชอบมอบรางวัลกันได้นะครับ
อ่า
คณะสุดท้ายแล้ว
เออมอบรางวัลเลย
นี่
โอ้โหเป็นไงเป็นไง ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์โชค คนรวมหัวหรือคนเขาเรียกรวมหัว คนปั้นหัว
ไม่ใช่โชคโชคศิลปะ
อ่าอาจารย์โชคศิลปะ
โชคสายสิงห์
มอบรางวัล
คณะสุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณเสียวัดนะครับคณะสุดท้ายมอบทุกคณะเหมือนกันนะเนี่ย
อาโหเสียวัด
อ้าวทีมงานสิงหราชมาแล้วขอบคุณเสียวัดมาคนหนึ่งมาคนหนึ่ง
อ่า อ่า อ่ามารับรางวัลเออ
มามาเช้าเก็บใส่กระเป๋านะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาก็เอามาทำบุญใส่ตู้หมด
อ่าครับผม
อ่า คณะนี้ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณรางวัลนะครับ
ครับ
อ่านี่ทางด้านหลังอีกหนึ่งร้อยบาทอ้าวเอ๊ะสิงหราช เออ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 อ่ามาแล้วเพิ่มเติม
อ่า น้องเอฟสิงหราชนี่
อ่าตรงนี้อ่าใครใครดูแลดอกเหมยดูด้วย
อ่า
ใครว่างดูแลดอกเหมยด้วย
ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมอบให้ทีมงานสิงหราช
ครับ
ทางด้านทีมงานจะนำมาใส่ตู้ทั้งหมดอ่า ไม่ได้เอาไปเข้าพกเข้าหอที่ไหน นะครับถวายให้อาจารย์วัชราทั้งหมด แหม โอ้โหเป็นไง เอ๊ เอ๊เป็นไง เดี๋ยวจะบอกว่าเด็กวัดกระโจมทองโดด ไม่ไปเลย เย้เป็นไง ครับตบมือ โอ้โห
เขาบอกหลากหลากหลายลีลา
หลากหลายเลยครับก็บอกแกงเหมือนกันแต่คนละกระทะ ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัว
ช่วยช่วยหาคำอื่นๆมาเทียบด้วยนะ
เดี๋ยวพยายามคิด ทีมว่าวจุฬา ทีมงานของพระอาจารย์วัชรา
ทีมงานที่เจ็ดครับทีมงานสิงหราชทีมเอ นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วย นะครับ สนับสนุนการจัดงานในวันนี้นะครับและเป็นประจำทุกๆวันทุกค่ำคืน
ครับ
นะครับ
นะ
เดี๋ยวจบจากนี้รับชมมังกรทองกันนะครับมังกรพันเสา
มังกรทองของ ทีมงานคุณเอสิงหราช ปีนี้เป็นปีมังกรทองด้วย และค่ำคืนนี้ใครไม่อยู่ชม ต้องอยู่นะดูชมมังกรทอง แล้วท่านจะเฮงๆรวยๆอ่า
อ่า เอ๊ะถึงไหนแล้ว
ไม่ถึงไหนเลยอยู่ที่วัดกระโจมทองเนี่ย
เบอร์ห้าถูกไหมเบอร์ห้าเบอร์ห้า
โอ้โห ท่านก็เจ๊บอกซื้อหลายใบออกเบอร์ห้า เออ
เขาเขาขายใบเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ยี่สิบบาท ก็ร่วมทำบุญกับทางวัดเหมือนกันนะครับแล้วก็
มันบอกเอ๊ะกูขึ้นมาได้ยังไงวะ สูงก็สูง
อ่า
เสียวก็เสียว
ไปต่อดีกว่าครับ ตอนนี้พญาราชสิงห์ ก็เริ่มมองหาหนทางเอารางวัลด้านนี้ อาทีมงานสิงหราชลุกขึ้นมาคนหนึ่งแจกแจก รับรางวัล
รางวัลรางวัลรางวัล ขอบคุณครับที่มอบรางวัลให้
หัวหางหัวหาง
ให้กระโดดไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
ก็ขอขอบคุณนะครับชมรมว่าวจุฬาปักเป้า ฝั่งธนบุรี วัดกระโจมทองตลิ่งชัน ชมรมว่าวจุฬาปักเป้า ฝั่งธนบุรีนะครับวัดกระโจมทอง ตลิ่งชันครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยลีลาลีลา
ดูให้ทางดู
นี่เป็นไงข้างบนไม่เดินด้วยกูเดินข้างล่างไง เฮ้ย ครับตบมือ ทีมงานสิงหราช มี
อ่ะภาพรางวัลก่อนนะครับ
เอาเอารางวัลก่อน
หัวหางแบ่งกันนะครับไม่หักเปอร์เซ็นต์ไม่หักเปอร์เซ็นต์
ไม่หักทำเขาเขาวัดหมดทำบุญหมดทำบุญหมด
ไม่หัก อ่า เขายกให้คนโดดไปเลย
อ่า <coughs> พอดีพรุ่งนี้ น้ำมะนาวรออยู่แล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านผมเสียงไม่มี
เอาพรุ่งนี้หมดงานแล้วเหรอ
อ๋อป่าหวายมีเหรอไม่ไหว เข็ดอีกนาน เอ๊ะเพื่อนอุ๋ยกลับไปยังไง อ๋อยังอยู่ อ่ะชมกันต่อครับพญาราชสีห์ มองหาไม้มงคล เออ วันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
อะไรฮะ
ไม่หาหาหาไม้มงคลก่อน เอา ไหนกันแน่ อ่ะ มั่ว ครับชมพญาราชสีห์ สรีระของการเยื้องย่างแต่ละก้าว ระแวดระวังภัยอันตราย
สิงหราชทีมเอนะครับเป็นคณะที่เจ็ด
นี่ขนาดเดินแห่มาทั้งวันนะเนี่ยโอ้โห นี่ โอ้โห
เป็นไง
เขาเขาเดินแห่มา
เอาเหนื่อยเหนื่อยก็ต้องมีลีลาเป็นเพลงรับได้
เขาแห่มาประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโล
เจ็ดสิบกว่าโลไปต่างจังหวัดมาเหรอ
อ่า ไปอยุธยา
เดินแห่เจ็ดสิบกว่าโล
วนไปวนมาไง วนบอกบุญแล้วก็มาแวะ ตลาดปากคลองตลาด
งานประจำปีเขาเรียกเดินไปบอกบุญ
ครับ เดินบอกบุญกัน
อ่าเดินไปบอกบุญร่วมบุญกัน
อ่า ครับ เอ๋ ชมกันต่อครับนะพญาราชสีห์ กำลังเลิกมองหาไม้มงคล เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
สิบสี่ว่างไหมสิบสี่เมษาว่างไหม
สิบสี่ ไม่ได้ไปไหน
ติดติดคิวใครวะ
ไม่มีไม่มี
ชวนไปคุมมังกรนครปฐมอ่ะ
เออ
เฮ้ยสิบสองคณะ สิบสี่
โอ้โหเป็นยังไง
ก็ขอบคุณนะครับทุกๆทีมงาน
ครับ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบคุณที่ร่วมกัน
โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โห ครับก็ให้
ไม่รู้
เนี่ยไอ้ไอ้แดงมึงจุดเลอะเทอะเดี๋ยวฝากด้วยนะ
ใครจุดใครกวาดอ่ะไม่รู้อ่ะ
อ่า จุดเลอะเทอะหมด เอา ชมกันต่อเลย มา เร็วตัดตัด เขาเขาโดดถอยหลังนี่เขามีตาหลัง เขามีตามองข้างหลัง
ไม่มี
ไม่มีเหรอใช้ความสัมผัสนะ
อ๋อเขาบอกเท้าก้าวไปข้างหน้าแต่สายตาต้องคอยมองข้างหน้า อ่ะขอบคุณทุกๆรางวัลด้วยนะครับขอบคุณที่มอบรางวัลให้ทั้งเจ็ดคณะนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน เออสอบเม้งนี่มันเพราะ อิ่มแล้วเลอเลอก็คาย ติดคอติดคอใครมีน้ำเปล่าสักขวดไหม
อุ๊ย ผักติดคอ
ไอ้ห่ามีผักติดคอด้วยนี่มึงเดินมาเอาน้ำแนวนี้มา มา มาโดนเข่าหน่อยจะได้กระชอก ไม่เหมือนกันนะฮะ ลีลาการแสดง อ้วกอ้วกออกว่าวะ
อุ๊ย ผักออกแล้ว
เออผักออกแล้วเดี๋ยวกูจะผลักมึงให้ล้มเลยนะเนี่ยผลักออกแล้ว ผลักออกแล้วด้วยสุดยอดสุดยอดเออจริงๆอ่ะพวกเราไม่ต้องหาแดกปล่อยเด็กๆมานั่งพากย์มันก็ได้ ใช่ไหมเสียงเพราะด้วยเสียงคนแก่แม่งไม่น่าฟังหรอก
แหมอ๋อ
ฟังฟังเสียงเด็กก็เพราะเลยนะ
นี่ไงชื่อมันอยู่ข้างล่างอ่านให้มันหน่อยนะ
ชื่ออะไรฮะ
ไอบินดานี่
อ๋อไอตัวเนี้ยเหลือสามสิบบาท
เอ่อบินรูบินรูใครไอ้เหรอ
เนี่ยนะ นะไอเนี้ยบริจาคสามสิบบาท
เออ บริจาคซื้อทูบ
แม่ช่วยงานครับจนหมดปีอ่ะ
เออ มันยังดีนะดีกว่าผู้ผู้ใหญ่บางคนด้วยนะ
ฮะ ใช่
หยอกหยอกหยอก โอ้โหชมกันต่อครับนี่ หลังจากที่ผักติดคอ แล้วอ้วกออกแล้ว
โอ้
เอ้ยตบมือ
โอ้
เอ้ย
ดู
พี่เคพี่เคว่างเปล่า มาล้วงผักในคอมาหน่อยนะ
เออพรุ่งนี้แกงจับฉ่ายให้กิน
อ่า อ้าว
ไปแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โห เออเป็นยังไงล่ะโอ้โห
อืม นี
ตบมื่อ
สิงหราชทีมเอ
โอ้โห
อ่ะ